ชื่ออะไรครับ
ชื่อครูพล
ครูพลผมเปอร์นะครับคุณลุง
เป็นแฟนครูพล
ต้องจนหน่อยเนาะ
ต้องทน หน่อย ต้องทนดิ
ต้องทน
จะจนได้ไง
<laughs>
เมียให้วันละ100อ่ะ
เมียฮะภรรยาให้วันละ100
แต่ค่าเช่าบ้านมันเก็บเดือนละ 2-3 หมื่น
ใครภรรยาเก็บเหรอ คุณลุงรู้ไหม
ตำรวจ
คุณลุงเหมือนรู้ใจเลยอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเมื่อกี้ผมกำลังเดินร้องเพลงอยู่ผมกำลังร้องเพลงอยู่แล้วผมก็เข้าคีย์ไม่ได้เพราะว่าร้องเพลงเนี่ยตอนย้อนตะตอนย้อน
อ้าว
ตะตอนย้อนตอนย้อนแต
ตอนย้อนตอนตอนตอนย้อน่
ผมเข้าคีย์ไม่ถูกคุณลุงลองเข้าให้หน่อย
โอ้ ตอนย้อนลันตันย้อนลันตันย้อนลันตันย้อน
ตอนย้อนอะไรตอนย้อนเพี้ยน ตอนย้อนละ
ตอนย้อน
ตอนย้อน
ย้อน
ย้อน
ครับ
ตะตอนย้อน
เนี่ย
ยับยับยับ ตอนย้อนนั้น
วันนั้นไปร้องเพลง
วันนั้นอ่ะ
ไปเจอทหาร
ครับ
ฝึกอีกแล้วนะเรา ตั้งแต่เช้ายันค่ำ ดูเขาสั่ง แหมมาชอบตัวนี้ไงตบมือนิดเดียวเลยอะ
<laughs> แล้วคุณลุงพลนี่แต่งนี่ เป็นไม้กายสิทธิ์ใช่ไหมครับ
อาวุธประจำกาย
อาวุธ
เพราะว่าผมใช้ไอ้ไม้ทั่วไปไม่ได้
ครับ
เอาทิ้งไว้ละเร็วละ
ครับอ๋อขี้ลืม
กลับมาอีกที หายละ
ครับแล้วคุณลุงพกอะไรบ้างครับเนี่ย
โอ้อาหารการกินหมดครับ
ผจญภัยเหรอครับ
ไม่หรอกครับผมไปที่ไหนผมไม่อดตายอ่ะ อย่างผมเข้าบ้านตอนเย็น
<laughs> เข้าบ้านตอนเย็น
อ้าวผมค่อยไปอ่ะ
แล้วนี่ไปไหนนี่จะไปไหนบ้าง
จะมาเนี่ย
ไปนี่แล้วไปไหนต่อครับ
ไปนี่แล้วไปร้านเหล้า
ไปร้านเหล้าดื่มทุกวันเลยเหรอครับ
ตื่นมาก็กินอ่ะ
แล้วเข้าบ้านกลับบ้านทุกวันไหมครับ
เข้าทุกวัน
เข้าทุกวัน
ไปนอนอย่างหมาไม่ได้ เขาดาว
ครับแล้วมีเพื่อนดื่มด้วยไหมครับ หรือดื่มคนเดียวครับ
ส่วนมากผมชอบเดินคนเดียว
ดื่มคนเดียวด้วย
แต่ถ้ามีเพื่อนก็เป็นคุณมั่งเนี่ย
ครับ
มันสนิทกันหรอก
ครับ
กิน
อ๋อ
ไปไหนไปกัน
อ๋อ
อย่างผมไปร้องเพลงมานั้นนะ เป็นแฟนครูพล ต้องทน หน่อยน้อง ที่นี้ไม่มีเงินทอง รับรองน้องอยู่ด้วย ก็ต้องลำบากมันไม่มาเลย
<laughs> ความสุขของคุณลุงพลคืออะไรครับ
ก็คือได้คุยกับ พวกเพื่อน อย่างแรกนะได้คุยกับแม่บ้าน
ครับ
ได้คุยกับพี่กับน้องกับลูก
แล้วความทุกข์ของคุณลุงพลมีไหมครับ
โอ้เกือบจะไม่มี
ไม่มีเลยเหรอครับ
ลูกของผมก็คือเมียบ่น นี่แหละมันทุกข์ที่หูนะ กินแล้วอีกแล้ว ที่ตา แกนะ อยู่บ้านไม่ได้เดี๋ยวทะเลาะละ สามคำ เนี่ย
แล้วลุงเลิกได้ไหมในดื่ม
ได้ เนี่ยก็ไม่ได้กินเลยเนี่ยตั้งแต่เช้าละโอ้จะหมดเวลาแล้วเนี่ย
จะหมดเวลาไปไหนลุงครับลุงครับผมชื่อเปอร์นะครับ
ครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับผมขอมอบของที่ระลึกให้คุณลุงหน่อย
ดีครับ โชคดีทุกคนครับ
คุณลุงถุงเนี่ยเปลี่ยนใหม่
ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเองก็ได้
นี่
ผมจะรีบเข้าไปแล้วผม
ไม่ทันยังไม่เลิกยังไม่ปิด นี่เอาเป็นย่ามดีกว่าคุณลุง ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ครับผมครับ
คุณลุงพล
ลุงพล
เปอร์
เปอร์พล
พล nice to meet you
นั่นแหละโอเค
เป็นแฟนเปอร์พลละต้องทนหน่อยน้อง <laughs> สวัสดีครับ
ครับผมครับ